ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอแฟนเก่าของผัวฉันทำงานที่นี่อ่ะ นี่ ร้านเนี้ยเป็นร้านของย่าฉันเองแหละ
อนุญาตนะครับ
นี่แพรแกไม่อายเหรอที่แฟนแบกเข่งผักเข้ามาในร้านอาหารหรูแบบเนี้ย
คุณสั่งอะไรไปยังครับ
สั่งแล้วค่ะ
อืมบรรยากาศร้านนี้ดีมากเลยนะครับ
บอกเลยไงคะว่าคุณต้องชอบร้านเนี้ยเป็นร้านของญาติๆฉันเองแหละค่ะ
<laughs> เอ้ย คุณเนี่ยทั้งสวยแล้วก็รวยมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณลูกค้าคะ
เอ้า นึกว่าใคร
ใครคะคุณรู้จักด้วยเหรอ
เออ <coughs> คือก็พอรู้จักนิดหน่อยนะครับ
ดีแล้วแหละค่ะนึกว่าอดีตแฟนเก่าของคุณเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟ ไม่งั้นเนี่ยรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะคะ
ครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราลองท้องอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะ
อ่ะได้เลยครับ อืม
สบายดีไหม คนดี คนทางนี้นอนคิดถึง อยากให้เธอคิดคำหนึ่ง เวลาคิดถึงเธอจะรู้ไหม หัวใจมันร้องคิดเธอ อ้าว เป็นไรวะเนี่ยตอง หน้ายังกับหมาหงอยเลย
ก็ลูกค้าน่ะสิพี่เขาเป็นแฟนเก่าของหนูเอง แล้วเขาก็มากับแฟนใหม่เขาด้วย พอดีเราจบกันไม่ดีอ่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ลำบากใจใช่ไหมล่ะ ถ้าลำบากใจขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟให้ก็ได้
ขอบคุณนะพี่
เช็ดต่อเลยนะ
อ่ะนี่ เดี๋ยวก่อนสิ ไม่คิดเลยนะ ว่าจะเจอแฟนเก่าของผัวฉันทำงานที่นี่อ่ะ นี่ ร้านเนี้ยเป็นร้านของย่าฉันเองแหละ โลกมันช่างกลมจริงๆเลยเนาะ
ถ้าคุณไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ฉันขอไปทำงานต่อนะคะ
เชิญจ้ะ ฉันกับแก มันคนละชั้นกัน
ผู้จัดการคะ
นี่ ไอ้ตอง ฉันรู้นะว่าเธอจะพูดอะไรอ่ะ นี่ ยายป๊อปเนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่เขาเอามาที่นี่บ่อย แล้วก็ยายป๊อปเนี่ยเขาเล่าเรื่องเธอให้พี่ฟังหมดแล้วล่ะ
เออ หนูเข้าใจนะคะ ถ้าผู้จัดการจะให้หนูออก
ให้ออก ฉันจะให้เธอออกทำไม นี่ตอง ถึงยายป๊อปเขาจะเป็นญาติสนิทกับพี่นะ แต่ว่าพี่ก็ไม่เห็นต้องทำอะไรตามเขาทุกอย่างนะ เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย พี่จะให้เธอออกทำไม อย่าคิดมากนะไปมีอะไรก็ไปทำไป
อืมได้ละ
สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่ามาทำอะไรคะวันนี้
ผมมาสมัครเป็นผู้จัดการสาขาที่นี่ครับที่โทรนัดไว้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะงั้นรอสักครู่นะคะเดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านน่ะมาสัมภาษณ์งานนะคะเชิญนั่งรอก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณ
เรียกฉันตองก็ได้ค่ะ คุณโทนี่
ครับ ขอบคุณนะครับที่จำผมได้
จำได้สิคะ ทุกอย่างอ่ะมันลืมไม่ได้ แต่หัวใจอ่ะมันลืมไปแล้ว
ตองครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโอกาสผมได้ทำงานที่นี่ แล้วถ้าเกิดว่า ตองยังไม่มีใครเนี่ย เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะนะ
สัมภาษณ์งานอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะที่รัก แล้วฉันดูคุณสมบัติของเขาแล้วเนี่ย ไม่เหมาะสมที่จะมาทำงานบริการนะคะ
ผมเสียใจด้วยนะครับ และต้องขอบคุณที่คุณสนใจในบริษัทของเรา
ไปกันเถอะค่ะที่รัก เรามีนัดดินเนอร์นะคะวันนี้
จ้ะ
คุณคะ
เออครับ
อ๋อพอดีทางร้านเราจะปิดแล้วนะคะ
อ๋อครับขอโทษครับ
ค่ะไม่เป็นไรนะคะ
แพร งานแกเสร็จหรือยังจ๊ะ
เสร็จพอดีเลยทันเวลาเลิกงาน
เออเราเลิกงานแกไปไหนปะไปกินข้าวกับฉันไหมพอดีว่าฉันนัดจิมเอาไว้อะ
คงไม่ได้หรอกพอดีว่าฉันเนี่ยต้องไปช่วยพี่ก๊อตขายผักอะ
ชีวิตแกเนี่ยน่าสงสารเนอะ ทำงานเหนื่อยทั้งวันน่ะก็มากพอแล้ว ยังต้องไปช่วยแฟนขายผัก ฉันเนี่ยสงสารแกจริงๆหน้าตาแกก็สวยแต่ทำไมไม่หาแฟนที่มันงานการดีๆเหมือนกับจิมแฟนฉันไงเขาเป็นถึงหัวหน้าเลยนะ
ฉันก็ไม่ได้ลำบากอะไรหรอกแก อีกอย่างเนี่ยไปขายผักอ่ะก็สนุกดีออกได้เงินด้วยนะ
เชิญเถอะอย่ามีแฟนขายผักกระจอกกระจอกแบบนั้นอะฉันไม่เอาด้วยหรอกคงจะหาความเจริญไม่ได้อะเออแต่ถ้าเธอเปลี่ยนใจเนี่ยนะ ฉันเนี่ยจะให้จิมอะหาแฟนรวยๆให้สักคน
ไม่เป็นไรหรอกพี่ก๊อตเนี่ยเขาก็ดูแลฉันดีอยู่
นี่เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็คงจะได้กัดก้อนเกลือกินนะสิ นี่ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ
ผักไหมจ้า ราคา20 บาทจ้าถูกๆจ้า
ผักไหมครับ
อ้าว นึกว่าใครที่แท้เนี่ยก็เพื่อนฉันนี่เอง วันหยุดทั้งทีเนี่ย ยังจะต้องมาขายผักอยู่จะแพ้
เอาอายแล้วทำไมถึงมาตลาดนี้ได้เนี่ย
พอดีว่าจิมแฟนฉันเนี่ยเขาพาฉันมากินร้านอาหารแถวนี้ เป็นร้านเปิดใหม่ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะฉันอยากให้เธอเนี่ยลองไปกินดูอะ แต่แฟนเธอเนี่ยคงจะไม่มีปัญญาไปกินร้านอาหารหรูๆแพงๆแบบนี้หรอก
นี่คุณครับ ทำไมต้องดูถูกผมกับแพรด้วยครับ ผมขายผักก็เป็นอาชีพสุจริตนะครับ นี่ผมทำมาหากินนะครับคุณ
พี่ก๊อตไม่เป็นไรนะคะ อย่าไปถือสาอายเลยค่ะ
นี่ ฉันน่ะพูดความจริง แพร วันหยุดทั้งทีเนี่ยแกไม่อยากจะไปเที่ยวไหนบ้างหรอ โอ้ย ฉันน่ะสงสารแกจริงๆเลยอะที่มีแฟนขายผักแบบเนี้ยกระจอกสิ้นดี
นี่คุณ คุณว่าใครกระจอกครับ
พี่ก๊อตอย่าเลยค่ะ ฉันขอนะพี่
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาทานอาหารที่นี่อีก เดี๋ยวยังไงผมขอเชิญพวกคุณสองคนน่ะมาทานอาหารร่วมกันเลยนะครับ ส่วนเรื่องค่าอาหารเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง ถือว่าเป็นการเลี้ยงเพื่อนของอายนะครับ
<laughs> ไปให้ได้นะจ๊ะ เพราะว่าจิมแฟนฉันเนี่ยเขาอุตส่าห์เลี้ยง ถ้ารอแฟนเธอพาไปกินเนี่ย ก็คงไม่มีโอกาสได้กินหรอก
ไปกันเลยครับ ผมหิวแล้ว
ไปค่ะ
นี่แพร มีเพื่อนแบบนี้ด้วยเหรอ
ขายผักต่อเลยจ้ะพี่
นี่อาย เพื่อนคุณยังไม่มาอีกเหรอ
เดี๋ยวก็คงมาแล้วมั้งคะ
ช้าจังเลยเนาะ
ขอโทษที่ให้เรานานนะจ๊ะ พอดีฉันติดงานน่ะ
ติดงานหรือว่าติดขายผักจะแพร
นี่คุณแพรครับแล้วแฟนคุณแพรไม่มาด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวตามมาค่ะพอดีว่าเขาเอาผักไปส่งลูกค้าค่ะ
อ๋อ งั้นคุณแพรอยากกินอะไรเชิญสั่งได้ตามสบายเลยนะครับ
ใช่ นี่แกสั่งได้เลยนะ หรือว่าจะห่อกลับบ้านด้วยก็ได้ เพราะว่าจิมแฟนฉันเนี่ยเขาจ่ายไหวอยู่แล้ว ใช่ไหมคะจิม
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ได้ค่ะงั้นแพรไม่เกรงใจเลยนะคะ น้องคะน้องคะ
ครับ
อิ่มจังเลยเนาะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอสั่งกลับบ้านด้วยได้ไหมอ่ะพี่ก๊อตน่าจะมาไม่ทันแล้วแหละ
ได้สิจ๊ะ จิมแฟนฉันเนี่ยเขาจ่ายไหวอยู่ละ
พี่ก๊อตทางนี้ค่ะ
จ้า ขออนุญาตนะครับ
นี่แพร แกไม่อายเหรอที่แฟนแบกเข่งผักเข้ามาในร้านอาหารหรูแบบเนี้ย
พอดีว่าผมส่งผักร้านอาหารนี้ประจำอยู่แล้วครับ อีกอย่างผมก็เพิ่งส่งผักเสร็จ ผมก็เลยแวะมารับแพรครับ เออ ว่าแต่พวกคุณกินอิ่มกันหรือยังครับ
อิ่มแล้วจ้ะเออฉันสั่งเผื่อพี่ด้วยนะ
ขอบคุณมากๆนะ
นี่ อาหารดีๆแพงๆแบบเนี้ยคงไม่เคยทานสินะคุณก๊อต วันเนี้ยถือว่าเป็นบุญปากของคุณก๊อตนะคะที่ได้กินของแพงๆอ่ะเพราะว่าแฟนอายแท้
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า นี่คือบิลค่าอาหารครับ ไม่ทราบว่าท่านไหนเป็นคนจ่ายเงินครับ
ๆก็คนที่ดูดีที่สุดในร้านสิจ๊ะ จิมจ่ายสิคะ
ครับ สบายมากครับ
ดูดีสุดแล้วล่ะค่ะแฟนฉันอะ
ขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวรบกวนลูกค้ารอสักครู่นะครับ
อยากกินอะไรกันอีกปะ
ของที่เหลือนี่ห่อกลับได้นะครับ
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า บัตรเครดิตของคุณลูกค้าเนี่ยวงเงินเต็มนะครับ ไม่สามารถรูดได้ครับ
เป็นไปได้ยังไงอะครับ เดือนนี้ผมเพิ่งใช้ไปนิดเดียวเองนะ เออ ไอครับ ไอมีเงินสดไหมครับพอดีว่าบัตรผมวงเงินเต็มอะครับ
ไม่มีหรอกค่ะจิม
เออพี่ครับ เอาบัตรผมไปรูดนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวรบกวนลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ครับ
นี่ คนขายผัก มีบัตรเครดิตด้วยเหรอแพร
ก็ใช่นะสิ พี่ก๊อตน่ะเขาเป็นเจ้าของฟาร์มผักที่ส่งทั่วประเทศเลยนะ แล้วก็ยังส่งออกต่างประเทศด้วยนะ
คนขายผักเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทเลยเหรอ
ผมจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งนะครับ อาชีพทุกอาชีพคุณไม่ควรจะดูถูกนะครับ เพราะอาชีพทุกอาชีพมันมีคุณค่าในตัวของมันเอง การที่เราทำงานอย่างขยันขันแข็งเนี่ย และความซื่อสัตย์ มันน่ายกย่องมากกว่าการที่คุณจะดูถูกคนอื่นซะอีก
ฉันขอโทษนะคะ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่มองคนที่ภายนอกอีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเดี๋ยวฉันกับพี่ก๊อตเนี่ยขอตัวไปเช็คลูกค้าก่อนนะ กลับก่อนนะอาย ขอบคุณมากนะคะคุณจิม
ขอโทษนะครับ
ครับพี่
ของลูกค้าเรียบร้อยนะครับ นี่ครับบัตรเครดิตครับ
ครับขอบคุณครับ เออพี่ครับพอดีผมไม่ค่อยได้พกเงินสดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นทิปนะครับพี่
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณลูกค้า
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะครับ